เราจะไปพูดคุยกับคุณวรุตรุ่งขำนะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จากบริษัท YLG Bullion and Futures อยู่ในสายกับเราตอนนี้สวัสดีค่ะคุณวรุตคะ
สวัสดีครับคุณอังคณางครับ
สวัสดีค่ะเมื่อสักครู่นี้ถ้าได้ติดตามฟังบทวิเคราะห์จากการลงทุนในหุ้นเนี่ยก็จะพบว่าหุ้นเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าหมดเรื่องของสภาพคล่องได้เหมือนกันในการที่จะไปเก็งกำไรนะคะต้องเลือกพื้นฐานและมองยาวๆส่วนทองเนี่ยถ้ามองยาวๆก็คือว่าดูแล้วน่าจะเป็นขาลงอย่างชัดเจนแล้วใช่ไหมคะเพราะสิ่งที่รออยู่ค่อนข้างกดดันนะคะ
ครับโดยปกติแล้วนะครับพอหมดไตรมาสสามที่เรามีการประเมินหรือจากสถิติในรอบหลายปีที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
เราจะบอกว่าทองเนี่ยจะมีการพีคหรือทำระดับสูงสุดในไตรมาสที่สามนะครับ
อือฮึ
หลังจากนั้นก็จะเริ่มมีการปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงนะครับ
ค่ะ
ในรูปแบบของการแกว่งตัวในทิศทาง sideway down หรือพูดง่ายๆว่าเกิดในส่วนของแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมานะครับก็หลายคนก็เลยมองครับว่า quarter สี่เนี่ยทองน่าจะมีสัญญาณของการค่อยซึมตัวลงหรือค่อยอ่อนตัวลง
ค่ะ
แต่ด้วยพฤติกรรมของทองคำเนี่ยในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับแม้ว่าจะเคลื่อนไหวในทิศทางขาลงก็จะมีจังหวะที่ราคาทองคำจะมีการเหวี่ยงหรือมีการแกว่งขึ้นมาให้สามารถทำกำไรได้เป็นช่วงๆหรือเป็นชุดๆไปครับ
อือฮึ ค่ะ อืมค่ะกรอบการเคลื่อนไหวที่ YLG ประเมินเนี่ยนะคะในช่วงที่เหลือของสัปดาห์นี้เนี่ยนะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเราให้จับตาแนวรับสำคัญครับบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับถ้าราคาไม่หลุดในส่วนของโซนดังกล่าวยังประเมินว่าน่าจะเห็นหรือมีลุ้นครับที่ราคาจะขึ้นไปที่แนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด
ค่ะ
เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับแต่ว่าถ้าเกิดหลุด หนึ่งเจ็ดสองสี่ มองว่าอาจจะได้เห็นใกล้ๆกับบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบแปด
อือฮึ
เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
ค่ะ
ในระยะสั้นเลยครับต้องบอกว่าทองคำปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลงมาค่อนข้างมากนะครับ
ค่ะ
ถ้าดูในรายเดือนสำหรับเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับทองร่วงลงมาแล้วประมาณเจ็ดสิบเหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ค่ะ
แล้วก็จากกราฟเนี่ยเราจะเห็นว่าทุกครั้งเลยที่ราคาทองคำอ่อนตัวและย่อตัวลงมาชนกรอบหรือ channel ที่เป็นแนวรับย่อยด้านล่างนะครับมักจะมีจังหวะของการ rebound แล้วก็การฟื้นตัวขึ้น
ค่ะ
ทางนี้เนี่ยก็ยังแนะนำครับว่าถ้ายังไม่มีทองคำในมือหรือรับความเสี่ยงได้นะครับ
อือฮึ
ในโซน หนึ่งเจ็ดสองเจ็ด หนึ่งเจ็ดสองสี่ ครับ
ค่ะ
สามารถเป็นลักษณะของการเสี่ยงเข้าซื้อเพื่อหวังทำกำไรจากการเด้งขึ้นหรือการ rebound ขึ้น
ค่ะ
แต่เมื่อทองคำปรับตัวหรือขยับขึ้นนะครับให้ใช้แนวต้านบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด
ค่ะ
เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ค่ะ
เป็นจุดพิจารณาในการแบ่งทองคำออกขาย
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใครดูในส่วนของเอ่อ indicator หรือปัจจัยทางด้านเทคนิคประกอบนะครับให้ไปดู
ค่ะ
อาร์ เอส ไอ กับ เอ็ม เอ ซี ดี
อือฮึ
เราเห็นสัญญาณซื้อใน indicator ทั้งสองตัวเกิดสัญญาณตัว bullish divergence นะครับก็น่าจะเป็นจุดจุดหนึ่งที่น่าจะทำให้เกิดการเด้งหรือการ
ค่ะ
rebound ในช่วงสั้นของราคาได้เหมือนกันครับ
ค่ะส่วนประเด็นเรื่องของเงินบาทในบ้านเราล่ะคะคุณคุณวรุตประเมินยังไงบ้างเพราะว่าตอนนี้ใกล้จะสามสิบสี่บาทแล้วนะคะมันก็ทำให้ทองไทยเนี่ยราคาทองในประเทศไม่ค่อยลงสักเท่าไหร่กลยุทธ์ก็ควรจะปรับเปลี่ยนยังไงกับทิศทางของเงินบาทบ้างอะค่ะ
ครับสำหรับทิศทางค่าเงินบาทนะครับหลายคนประเมินครับว่าการประชุมของคณะกรรมการกนง.ก็อาจจะมีการส่งสัญญาณ ในรูปแบบของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในอนาคตนะครับก็น่าจะทำให้เงินบาทมีโอกาสที่จะมีการอ่อนค่าได้ต่อเพราะว่าสวนสวนทางกับบรรดาเหล่าธนาคารกลางขนาดใหญ่อย่างเช่นเฟดหรือ
ค่ะ อือฮึ
ธนาคารกลางยุโรปที่จะมีการขยับดอกเบี้ยขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ทางนี้หลายคนก็จับตาการประชุมของกนง.ในบ่ายวันนี้นะครับ
อืม ค่ะ
รวมทั้ง ยัง คาดการณ์ว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์มีการปรับลดนโยบายอัตราดอกเบี้ย
อ่าฮะ อืม ค่ะ
ลงในการประชุมครั้งนี้เลยหรือเปล่าซึ่งถ้าเป็นไปในลักษณะดังกล่าวจริงเนี่ย
ค่ะ
มองว่าค่าเงินบาทมีโอกาสอ่อนค่า
ผ่อนไปอีกอืม
ทดสอบระดับสามสิบสี่บาทเลยนะครับ
ค่ะค่ะ
ซึ่งก็น่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่หนุนให้ราคาทองคำในประเทศขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้นะครับ
ค่ะ
ทางนี้ก็แนวรับในส่วนของการเข้าซื้อทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ในประเทศนะครับ
ค่ะ
ประเมินไว้ที่ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ
ค่ะ
แล้วก็จุดขายทำทำกำไรก็ สองหมื่นแปดพัน
ค่ะ
ห้าสิบ บาทถึง สองหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำครับ
ค่ะได้ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะคุณวรุตค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ